การเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร เป็นวงจรที่น่ากลัวและไม่ปลอดภัย เพราะทุกชีวิตต่างต้องท่องเที่ยวไปเกิดในภพภูมิต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสุคติภูมิ คือสวรรค์ หรือทุคติภูมิ คือนรก ตามกำลังกรรม คือการกระทำที่ตนทำไว้ ต้องเผชิญกับการเกิด การแก่ การเจ็บ และการตายซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตราบใดที่ยังไม่หลุดพ้นจากกิเลสและอวิชชา วงจรนี้จึงเป็นวงจรที่น่ากลัว เนื่องจากเต็มไปด้วยความทุกข์ทั้งกายและใจ ไม่ว่าจะเป็นการพลัดพรากจากสิ่งที่รัก หรือความไม่เที่ยงแท้ของทุกสิ่งในชีวิต แม้บางช่วงอาจจะดูเหมือนมีความสุขสบายบ้าง แต่ก็ไม่จีรังยั่งยืน ไม่นาน ความทุกข์ก็เข้ามาแทรก สลับกันไปเช่นนี้ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยไม่มีที่สิ้นสุด การที่จะพ้นจากวงจรแห่งวัฏสงสารได้นั้น เราต้องสั่งสมบุญบารมี ทั้งทาน ศีล ภาวนาเป็นต้น โดยเฉพาะต้องหมั่นปฏิบัติธรรม เจริญสมาธิภาวนา จนจิตหลุดพ้นจากกิเลส เข้าถึงพระนิพพาน จึงจะปลอดภัยจากวงจรแห่งวัฏสงสารได้อย่างแท้จริง